รายการ The Gardener คนรักสวนรายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักแล้วก็รักสวนมากยิ่งขึ้น วันนี้นะครับพามาที่มายุรีการ์เด้นเขาบอกกันว่าที่เนี่ยมีนักจัดสวนหน้าใหม่ ไฟแรง เดี๋ยวจะพาไปรู้จักแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย เราก็เฝ้าร้านให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อมีใครมาใครไปขายได้ อุ้ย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 ลูกค้าลูกค้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูต้นไม้ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหขายได้คนแรก มีไอวิด่างไหมไอวิด่างกำลังฮิต เมื่อกี้เดินมาร้านนั้นเขาขาย สามร้อยห้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวขายให้ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
แล้วจะได้กำไรเหรอครับ
ไม่ต้องกำลงกำไร เจ้าของร้านรู้จักกันใจดี คนนี้ใจดีมายุรีอ่ะ
เหรอครับ ชื่อคุ้นๆนะครับ
โอ้ยแถวนี้เขาดังเขาขายมานาน
ชื่อเหมือนคุณแม่ผมเลยอะครับ
คุณแม่
ใช่ครับ
แหมเมื่อกี้ปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ยอายจังเลยนะครับมายุรีการ์เด้นก็คือชื่อของคุณแม่ใช่ไหมครับชื่อของคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ น้องแชมป์เนี่ยนะครับเป็นนักจัดสวนหน้าใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาของวงการจัดสวนเลยทีเดียวครับอ้าวไหนน้องแชมป์แนะนำตัวนิดนึงคือเข้าวงการสวนมายังไง
คือคือผมต้องขอเกริ่นก่อนผมจบ ไม่ได้เกี่ยวกับสวนเลยนะครับจบอ่าคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับมา
ครับผม ดนตรีเอกกีตาร์แจ๊ส
ใช่ครับครับผม
เดี๋ยวก่อนสงสัยมาสัมภาษณ์ผิดรายการไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยอ่ะ
จริงๆอาชีพหลักก็เป็นเป็นนักดนตรีครับแล้วก็เหมือนเหมือนช่วงหนึ่งที่งานดนตรีน้อย ไม่ได้เยอะมากเราก็เลยอยากมาช่วยคุณแม่ครับพอเริ่มมาอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้เราก็เริ่มเริ่มอยากทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วในส่วนของน้องแฮมบ้างล่ะครับ
ค่ะส่วนแฮมจบแฟชั่นดีไซน์ค่ะ <laughs>
คือนี่ว่าหนักแล้วนี่หนักกว่าเดิมอีกอย่างร้านนี้ก็ช่วยกันออกแบบป่ะครับ
ช่วยกันค่ะก็ช่วยคิดช่วยกันออกแบบดีไซน์ว่าอยากให้ร้านออกมาเป็นแบบ
ถามคำถามเดียวกันกับน้องแชมป์ก็คือว่า จบแฟชั่นดีไซน์เนี่ยมีส่วนช่วยยังไงในการเรื่องออกแบบจัดสวน
มันคือการออกแบบเหมือนกัน ค่ะในการวาง layout การนำ material มาใช้ใน process ต่างๆค่ะแค่ต่างออกไปในแขนงของของของสาขามันว่าเป็นสวนเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรแตกออกไปค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เราได้ แรงบันดาลใจในการจัดสวนยังไงครับ
แรงบันดาลใจในการจัดสวนได้มาจากเราชอบดูรูปภาพดูข้อมูลศึกษาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตจากทางหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เก็บเก็บข้อมูลเก็บ
ครับ
detail ต่างๆที่เขานำมาใช้
อืม
ใช่แล้วก็ออกไปดูตามสถานที่ต่างๆออกไปดูสถานที่จริงศึกษาข้อมูล
อืม อืม
ค่ะ
ที่มายุรีการ์เด้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นชัดเลยคือพอเข้ามาดูสินค้าแบบเออเซอร์ไพรส์นะมีตั้งแต่ตุ๊กตาปูนปั้นที่เป็นรูปไก่อะที่ตามสี่แยกอะ ไปจนถึงตุ๊กตาปูนปั้นแบบเทรนด์ใหม่ๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเอาไว้ตกแต่งร้านเนี่ยถ้าพูดถึงพันไม้ที่นี่ก็มีครบ หลากหลายแล้วคุณภาพดีนี่มีตั้งแต่ต้นสมุนไพรอะ ยาวไปจนถึงต้นไม้เลื้อยเลย
ลูกค้าบางคนก็ต้องการต้องการต้นไม้แบบต้องการปลูกไม้ประดับด้วยอยากมีผักสวนครัวด้วยซื้อที่นี่ที่เดียวจบ
จุดเด่นของน้องแชมป์เนี่ยคืออะไร
ผมจะใส่ใจทุกรายละเอียดครับพี่โจต้องให้งานออกมาดีที่สุดนะครับเราใส่ใจในทุกรายละเอียดเนาะ
ค่ะให้ให้จนกว่าลูกค้าพอใจทำทุกขั้นตอนให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องฟังก์ชันเราเน้นฟังก์ชันที่สอดคล้องกับ ชีวิตไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านการทำสวนมันคือความท้าทายอย่างหนึ่งเพราะว่าแต่ละที่สถานที่แต่ละที่คือมันไม่มีความเหมือนกันเราได้ท้าทายเราได้ challenge ในความสามารถของเราซึ่งการทำสวนมันไม่มีจุดสิ้นสุดของความคิดอะค่ะ
นี่ถ้าแฟนๆ The Gardener ฟังน้องแชมป์น้องแฮมอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะ มาได้ยังไงที่มาที่ไป ฟังเรื่องราวคุณแม่ก่อนดีกว่าสนุกกว่านี้เยอะเลย คือเรียกว่าคุยกับคุณลูกแล้วแฟนคุณลูกว่างงแล้ว ลองคุยกับคุณแม่ดู พนักงานธนาคารจ้า คุณแม่มายุรีนึกยังไงอะไรคือแรงบันดาลใจว่าแบบเฮ้ย
ชอบ ชอบส่วนตัวมั้งเป็นคนต่างจังหวัดชอบปลูกต้นไม้
ครับ
ชอบอะไรที่เป็นกิจการกลางแจ้ง
อ๋อ
แม่จะชอบ
ปัจจุบัน
จ้ะ
เทรนด์ของลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้เนี่ยเป็นยังไง
อ่า ถ้าเป็นรุ่นรุ่นเด็กๆก็จะอยู่คอนโดก็ต้องการต้นไม้สวยๆเล็กๆเอาไปจัดไม้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางไม้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยคิดอย่าง
ครับ กลับมาถึงลูกชายหน่อยดีกว่าเป็นไงภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจนะไม่คิดว่าเขาจะมาด้านเกี่ยวกับต้นไม้เขากลับมาตอนช่วงที่ สามสิบปีที่แล้วอ่ะเขาก็มาช่วยที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยก็เออเขาก็ซึมซับ
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้สอนอะไรเขามากเราก็ซึมซับก็ดีใจอ่ะ
วันนี้นะครับ The Gardener คนรักสวนเรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจจริงๆนะครับเจอตั้งแต่รุ่นคุณแม่เป็นพนักงานแบงค์
จ้ะ
รุ่นคุณลูกเป็นนักดนตรีนะครับแฟนคุณลูกเป็นสไตลิสต์คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสวนเลยแต่เราสามารถเอาธรรมชาติ
ใช่
เอาสวนเนี่ยมาหล่อหลอมรวมกันได้
ใช่ความใส่ใจจริงใจ
ใช
แล้วก็รักในสิ่งที่ทำ
่ ขอให้รักแล้วก็เรียนรู้ศึกษา
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็มารู้จักกับครอบครัวของมายุรีการ์เด้นนะครับมีฝีมือทุกคนนะครับรวมถึงน้องแฮมด้วยอยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจริงๆแล้วก็ชอบมากนะครับชอบมากแล้วก็ได้เจอรุ่นใหญ่อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ รายการ The Gardener คนรักสวนก็อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ขอให้โชคดีมาก ๆ แล้วก็จะสนับสนุน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ต่อไป
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
นะครับ ยังไงก็ติดตามรายการ The Gardener คนรักสวนกันด้วยนะครับสำหรับ episode นี้ลากันไปก่อนนะครับ คุณแม่ฝากอะไรดี
Subscribe
อ่า subscribe นะครับ คุณแม่ปักตะไคร้ดีไหม
ไม่ดี
<laughs> เอาละครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ